ก็ขอสวัสดีเหล่านักล่าและคนป่าที่กดเข้ามาในคลิปนี้กันนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนักสู้สายฟาร์มที่ตบเหล่า Survival ต้นเกมมาหลายคนแล้ว พบกับเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเทอริซิโนใน Ark Survival ซึ่งมันจะมีอะไรกันบ้างนั้นเราก็ไปติดตามอยู่ในคลิปกันเลยดีกว่า เรื่องที่ 1 ประวัติและความเป็นมา เทอริซิโนซอรัสถูกเพิ่มเข้ามาใน ARK ครั้งแรกวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2016 ซึ่งมาใน patch ที่ 253.0 และมีไดโนเสาร์อื่นๆเพิ่มเข้ามาอีกมากมาย เรื่องที่ 2 เทอริซิโนในความเป็นจริง เทอริซิโนซอรัสอาศัยอยู่ในยุคปลายของครีเทเชียส ซึ่งมีการค้นพบกระดูกอยู่แถวทวีปเอเชีย เช่นประเทศจีนและมองโกเลีย ซึ่งคาดว่าเทอริซิโนมีความยาวประมาณ 9-10 เมตร มีความสูงอยู่ที่ 5 เมตร และหนักอยู่ที่ 4-5 ตัน 3. วิธีจับและวิธี tame เราสามารถพบเห็นเทอริซิโนได้ตามแผนที่ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอนี้ ยกตัวอย่าง The Island The Center Ragnarok Extinction Valguero Genesis Part 1 และ Genesis Part 2 ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะจับเทอริซิโนนั้นคือการสร้างกับดัก ซึ่งแนะนำให้ใช้เป็นกับดักหิน เพราะถ้าหากใช้เป็นกับดักฟางหรือกับดักไม้มันจะถูกพังได้อย่างง่ายดาย หลังจากล่อมันเข้ากับดักแล้วก็ให้ยิงยาสลบจนกว่ามันจะสลบ ซึ่งอาหารที่แนะนำก็จะเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆ แต่ถ้าหากไม่มีก็สามารถใช้เป็นเมโจเบอร์รี่ก็ได้ แค่จะต้องรอนานสักนิดนึง แต่ถ้าหากขี้เกียจรอจนค่า taming มันเต็มก็สามารถใช้ยาคูณ 10 ก็ได้ ซึ่งยาคูณ 10 นี้สามารถหาได้จากการลงถ้ำต่างๆ และอานของเทอริซิโนสามารถ craft ได้ที่เลเวล 69 4. ความสามารถพิเศษ เทอริซิโนซอรัสจัดเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์สายฟาร์มที่มีประโยชน์ที่สุดในเกม นอกจากจะสามารถช่วยฟาร์มทรัพยากรต่างๆ เช่น ไม้ ไฟเบอร์ แทช ไคติน และเคราติน เทอริซิโนซอรัสก็สามารถเป็นบอดี้การ์ดให้คุณได้ เพราะมีทั้งเลือดและ damage ที่สูง บวกกับความเร็วที่สามารถไล่ล่าผู้เล่นตอนต้นเกมได้โคตรโหดเลย และ 5. ความอันตราย ในยามปกติเทอริซิโนมักจะเป็นไดโนเสาร์ที่รักสงบ แต่ถ้าหากว่ามันรู้สึกว่าโดนคุกคามมันจะปกป้องตัวเองอย่างสุดชีวิต และยังมี damage มากพอที่จะสามารถล้มสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ได้เลย ก็นี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับเทอริซิโนในคลิปนี้นะครับ ก็ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากเสริมอะไรไว้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ